สวัสดีครับอยู่กับช่องฟังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ
เฮ้ย เห็นไหมพวกที่แสดงนะฮะ มันไงนั่น ฮานี่ คุกแม่มีหัวมันตก
เออเออเออ
นักเลง นักเลง
เอา
ตบดักแลนเลย
ซื้อไปดักวันนะเพราะไอ้ นาไก่ ซื้อยังก็ นี่ แม่นุ่งสุรินทร์นี่ จีโจ้บ่จีโจ้บ่ จริงฮะ จิงโจ้ <laughs> นี่ครับแม่ของหนุ่มสุรินทร์ครับจิงโจ้ครับผม
โจ้ได้ลูกแปดตัว
เออแม่
นี่ครับ แม่ของหนุ่มสุรินทร์นะครับนี่ครับ
มันอยู่แปดตัวตัวผู้สามตัว
นี่ครับ นี่ครับ เออ แม่ของหนุ่มสุรินทร์ครับผม นี่ครับ นี่ครับ น่ารักมากครับตัวเล็กน่ารักมาก
แต่เหตุงาน
นี่ครับ เออสุดยอดเลยเก่งอ่ะ นะครับ นะครับ กำลังฝึกช้างอยู่นะครับ ก่อนจะเอาไปแสดงครับ ยังฝึกช้างอยู่ครับ ควานเขากำลังซ้อมอยู่ครับผมซ้อมการแสดงอยู่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ <laughs> เก่งมากครับกำลังจะออกไปโชว์ครับผม นะครับ เก่งมากนะครับ นะ ตัวเล็ก
มาเลเซีย มันไปทางนี้มันมา
นี่ครับคุณแม่ของหนุ่มสุรินทร์ครับผม จีโจจิงโจ้ ซื้อจะได้เท่เท่าเว้ย นี่ก็ลูกสาวเขาครับ หลานของหนุ่มสุรินทร์ เบิร์ดพลายเบิร์ด น้องตัวเล็กอ้วนตุ๊ปุ๊โอ้ยน่ารักจังเลยตัวเล็ก โอ้ไปเล่นน้ำฉี่แม่แล้วไปเล่นฉี่แม่แล้ว <laughs> เล่นเงี้ยวแม่แล้วคนนี้
สิขา
น่ารักแห้งอ้วนตุ๊บปุ๊อยู่
มาเล่นดอกมาเล่นน้ำแล้ว
ไปเล่นเงี้ยวมาดิ
มาเล่นน้ำแล้ว
ตึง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 เออน่ารักแห้งดีสร้างไหมเนี่ยอ้วน หลานของหนุ่มสุรินทร์ครับ น้องสาวบ่ฮะเออน้องสาวที่เนาะเออโอ้น้องสาว
น้องสาว
เพราะว่านี่แม่เด้เนาะนี่ก็เป็นน้องสาว เออ บ่ได้น้อย มาแล้วมาแล้ว นี่ครับน้องสาวของหนุ่มสุรินทร์ครับผม นู่นคุณแม่ของหนุ่มสุรินทร์ครับ ลูก8ตัวแล้วนะครับ จิงโจ้ ซื้อจะได้เท่เลย ซื้อจิงโจ้ นี่ครับ <laughs> ตื่นไก่คุณ ตื่นไก่ กว่าจะโตกว่าจะแข็งแรงขนาดนี้ได้นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ น้องสาวของหนุ่มสุรินทร์ ดูครับตัวอ้วนมากนะครับสมบูรณ์มากครับอ้วนนุ่นเล่นฉี่แม่แล้ว เล่นฉี่แม่แล้ว นี่ น่ารักมากนะครับ น้องสาวหนุ่มสุรินทร์ครับผม ตัวอ้วนมากครับ อ้วนสมบูรณ์แม่เขาน้ำนมดีครับ เลี้ยงลูกดีครับผม นะครับแม่เขาเลี้ยงลูกดีครับ ดูครับความสมบูรณ์ของตัวเล็ก สมบูรณ์มากนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคุณแม่ของหนุ่มสุรินทร์นะครับ ดูน้องสาวเขาครับ น้องสาวหนุ่มสุรินทร์ช่างอ้วนมากเลยครับ ดูครับ ตัวเล็กนี่เล็บดำปุ๊บเลยครับ เล็บดำมากเลย นี่ วันนี้ได้มาสวนนงนุชครับ ได้มาถ่ายให้ FC ได้เห็นครับ แม่ของหนุ่มสุรินทร์กับน้องสาวเขา <laughs> มาแล้วมาแล้ว เจ้าคิดมาแล้ว คิดแล้วคิดแล้ว ไปเล่นชีแม่แล้ว เอ๊ะ นั่นเล่นชีแล้วก็มาวันนี้ อ้วนมากเลยครับ น่ารักมาก ผมชอบมากเลยช้างตัวนี้ น่ารักจริงๆครับ น้องสาวของหนุ่มสุรินทร์นะครับ เราจะพามาดูข้างหน้าครับ คุณแม่ของหนุ่มสุรินทร์ครับ สวยไหมครับ นี่ครับ สวยเลยครับ คุณแม่หนุ่มสุรินทร์ ก็แวะมาเที่ยวที่สวนนงนุชได้นะครับ ช่วงนี้ เปิดให้เที่ยวครับผมมาเที่ยวที่สวนนงนุชได้นะครับ นะครับตอนนี้เขาให้จังหวัดใดเขาฟรีเหรอ แม่ของบุญทุ่มบ่นี่ผมก็อาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับเป็นควานเขาบอกว่าเป็นแม่ของบุญทุ่มด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ารู้ว่าเป็นแม่ของหนุ่มสุรินทร์ครับมีลูก8ตัว ลูกเขาเยอะครับ ลูกเยอะมาก ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับ ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณมากๆครับผม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ตัวเล็กเล่นอะไรไม่รู้ ตัวน้อย ตัวน้อยเอ้ยน่ารักจังเลย ดูน้องสาวหนุ่มสุรินทร์ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ แข็งแรง แม่ก็ยืนนิ่งเลยแม่เขาเนาะ ฮะ ยังก็
ปัญญาใส่ข้างหลายบ่เป็นนะ
หลายแล้วเนาะ
อัดไปยันพึ่งเลย
ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ